นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ โมโข กัลยาธิยาสาธุ กราบสวัสดีขอโอกาสถวายความเคารพนับถืออย่างยิ่ง ต่อพระมหาเถรานุเถระและพระนกกะทุกรูป ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายอาตมาภาพพระสรณ์สิริ ปชฺชลิโต วันนี้วันพระแรม8ค่ำ เดือน3ปีขานตรงกับวันพฤหัสที่24 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2565 ณ บัดนี้จะได้แสดง พระธรรมเทศนาเรื่องสรณ์สิริทรงสอนให้พิจารณา วจีกรรม คำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเพิ่มพูนศรัทธา สดับสติปัญญาบารมีของท่านสาธุชนทั้งหลาย ซึ่งจะได้ น้อมนำตนเข้ามาบำเพ็ญกุศลในพระพุทธศาสนา เริ่มตั้งแต่ให้ทาน รักษาศีล ปฏิบัติธรรม และบำเพ็ญภาวนา เพื่อท่านสาธุชนทั้งหลาย จะได้นำไปประพฤติปฏิบัติในการดำเนินชีวิตประจำวันได้อย่าง สงบสุขสืบต่อไป โมโข กัลยาธิยาสาธุ เปล่งวาจางาม ยังประโยชน์ให้สำเร็จ คำว่าวจีกรรม คือการกระทำทางวาจา การกระทำ ด้วยวาจา ทำกรรมด้วยคำพูด ที่ดีเช่นพูดจริง พูดคำสุภาพ คำที่ชั่วเช่นพูดเท็จ พูดคำหยาบ ธรรมดาคนเรานี้มีปากไว้สำหรับพูด เพื่อใช้เป็นสื่อทำการติดต่อ ให้เข้าใจความประสงค์ของกันและกัน แต่คำพูดที่พูดออกไปนั้น ให้ทั้งประโยชน์และโทษ ดังนั้น เมื่อจะพูดก็ต้องรู้จักวิธีการพูด คือต้องรู้ว่า พูดคำใดออกไปแล้วเนี่ย จะเกิดผลอย่างไร ดีหรือไม่ดีแล้วพึงพูดแต่ถ้อยคำที่งาม ก่อประโยชน์ ให้เกิดขึ้น แก่ตนเองและส่วนรวมเท่านั้น ทรงสอนให้พิจารณาวจีกรรม ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่งเนี่ยพระผู้มีพระภาค ประทับอยู่ณ พระเวฬุวันสถานที่ให้เหยื่อกระแต เขตกรุงราชคฤห์ สมัยนั้นเนี่ยท่าน พระราหุล พักอยู่ณปราสาทชื่อ อัมพรัติกา ครั้นเวลาเย็นเนี่ย พระผู้มีพระภาคทรงออกจากที่หลีกเร้น แล้วเสด็จเข้าไป หาท่านพระราหุล ถึงปราสาท ท่านพระราหุลได้เห็นพระผู้มีพระภาคเสด็จมาแต่ไกล จึง ปูลาดอาสนะและตั้งน้ำสำหรับล้างพระบาทไว้ พระผู้มีพระภาคประทับนั่งบนพุทธอาสน์ที่ปูลาดไว้สำหรับ ทรงล้างพระบาท ท่านพระราหุลถวายอภิวาทพระผู้มีพระภาคแล้วจึงนั่งณที่สมควร พระผู้มีพระภาค ทรง เหลือน้ำหน่อยหนึ่ง ไว้ในภาชนะน้ำ แล้วกรับสั่งเรียกท่านพระราหุล มาตรัสว่า ราหุลเธอเห็นน้ำที่เหลืออยู่หน่อยหนึ่ง ในภาชนะนี้ไหม ท่านพระราหุลกราบทูลว่าเห็นพระพุทธเจ้าค่ะ ราหุลความเป็นสมณะของบุคคล ผู้ไม่มีความละอายในการ กล่าวเท็จที่รู้อยู่ ก็มีอยู่หน่อยหนึ่งเหมือนน้ำที่เหลืออยู่หน่อยหนึ่งอย่างนี้ จากนั้น พระผู้มีพระภาคทรง เทน้ำเหลือหน่อยหนึ่งทิ้ง แล้วกลับ กับท่านพระราหุลว่า ราหุล เธอเห็นน้ำหน่อยหนึ่งที่เราเททิ้งไหม เห็นพระพุทธเจ้าค่ะ ราหุลความเป็นสมณะของบุคคลผู้ไม่มีความ ละอายในการกล่าวเท็จทั้งที่รู้อยู่เนี่ย ก็มีอยู่หน่อยหนึ่งเหมือน น้ำที่เททิ้งอย่างนี้ จากนั้นเนี่ยพระผู้มีพระภาค ทรงคว่ำภาชนะน้ำนั้น แล้วตรัสกับ ท่านพระราหุลว่าพระราหุลเธอเห็นภาชนะน้ำที่คว่ำนี้ไหม เห็นพระพุทธเจ้าค่ะ ราหุลความเป็นสมณะของบุคคลผู้ไม่มีความละอายในการกล่าวเท็จทั้งที่รู้อยู่เนี่ย ก็เหมือนภาชนะน้ำที่คว่ำแล้วอย่างนี้ จากนั้นเนี่ยพระผู้มีพระภาคทรง หงายภาชนะน้ำนั้น แล้วก็ตรัสกับ พระราหุลว่า เธอเห็นภาชนะน้ำอันว่างเปล่านี้ไหม เห็นพระพุทธเจ้าค่ะ ราหุลนะความเป็นสมณะของบุคคลผู้ไม่มีความละอายในการกล่าวเท็จทั้งที่รู้อยู่เนี่ย ก็เหมือนภาชนะน้ำที่ว่างเปล่าอย่างนี้ เปรียบเหมือนช้างต้นมี งางอนงาม เป็นช้างทรงที่มีชาติกำเนิดดี เคย ผ่าศึก บุกบั่นสงครามมาแล้ว ทำการงาน ด้วยเท้าหน้าทั้งสองบ้าง ด้วยเท้าหลังทั้งสองบ้าง ด้วยงาทั้งสองบ้าง สงวนไว้แต่งวงเท่านั้น เพราะการที่ช้างสงวนงวงไว้นั้น ควานช้างมีความเห็นอย่างนี้ว่า ช้างต้นเชือกนี้มี งางอนงาม เป็น ช้างทรงที่มีชาติกำเนิดดี เคย ผ่าศึก บุกบั่นสงครามมาแล้วเนี่ย ทำการงานด้วยเท้าหน้าทั้งสองข้างบ้าง ด้วยเท้าหลังทั้งสองบ้าง ด้วยงาทั้งสองบ้าง สงวนไว้แต่ งวงเท่านั้น ชื่อว่า ช้างต้นเนี่ยยังสละไม่ได้ทั้งชีวิต เมื่อใดช้างต้นมี งางอนงาม เป็นช้างทรงที่มีชาติกำเนิดดี เคย ผ่าศึก บุกบั่นสงครามมาแล้วเนี่ย ทำการงานด้วยเท้าหน้าทั้งสองข้างบ้าง ด้วยเท้าหลังทั้งสองข้างบ้าง ด้วยงวงบ้าง เพราะว่าการที่ช้างทำการ งานด้วยงวงนั้นเนี่ย เมื่อนั้นเนี่ย ควานช้างจึงมีความเห็นอย่างนี้ว่า ช้างต้นเชือกนี้ มี งางอนงามเนี่ยเป็นช้าง ทรงที่มีชาติกำเนิดดี เคยผ่าศึก บุกบั่นสงครามมาแล้ว ทำการงานด้วยเท้าทั้ง หน้าทั้งสองข้างบ้าง ด้วยเท้าหลังทั้งสองข้างบ้าง ด้วยงาทั้งสองบ้าง และด้วยงวงบ้างเนี่ย ก็ชื่อว่าช้างต้นที่สละได้ทั้งชีวิตนะ บัดนี้นะไม่มีอะไรที่ช้างต้นจะทำไม่ได้ แม้ฉันใดนะตถาคตก็ฉะนั้นเหมือน กัน ไม่กล่าวว่า บุคคลผู้ไม่มีความละอายในการกล่าวเท็จที่ทั้งที่รู้อยู่เนี่ย จะไม่ทำบาปกรรมอะไรเลย ราหุลเพราะเหตุนั้น เธอพึงสำเนียกในเรื่องนี้อย่างนี้ว่า เราจักไม่กล่าวเท็จ แม้เพื่อให้หัวเราะกันเล่น เธอพึงสำเนียกอย่างนี้นะราหุล ทรงสอนให้พิจารณาวจีกรรม ราหุลถ้าเธอ ปรารถนาจะทำกรรมใดทางวาจา เธอพึงพิจารณา วจีกรรมนั้นเสียก่อนว่า วจีกรรมที่เราปรารถนาจะทำนี้ เป็นไปเพื่อเบียดเบียนตนเองบ้าง เป็นไปเพื่อเบียดเบียนผู้อื่นบ้าง เป็นไปเพื่อเบียดเบียนทั้งสองฝ่ายบ้าง วจีกรรมนี้เป็นอกุศล มีทุกข์เป็นกำไร มีทุกข์เป็นวิบาก ถ้าเธอพิจารณาอยู่อย่างนี้ พิจารณาพึงรู้อย่างนี้ว่า วจีกรรมที่เราปรารถนาจะทำนี้ เป็นไปเพื่อเบียดเบียนตนเองบ้าง เบียดเบียนผู้อื่นบ้าง เป็นไปเพื่อเบียดเบียนทั้งสองฝ่ายบ้างเนี่ย วจีกรรมนี้เป็น อกุศล มีทุกข์เป็นกำไร มีทุกข์เป็นวิบาก กรรมทางวาจาเนี้ยเธออย่าทำเด็ดขาด แต่ถ้าเธอพิจารณาอยู่เพิ่งรู้อย่างนี้ว่า วจีกรรมที่เราปรารถนาจะทำเนี้ย ไม่เป็นไปเพื่อเบียดเบียนตนเองบ้าง ไม่เป็นไปเพื่อเบียดเบียนผู้อื่นบ้าง ไม่เป็นไปเพื่อเบียดเบียนทั้งสองฝ่ายบ้าง วจีกรรมนี้เป็นกุศล มีสุขเป็นกำไร มีสุขเป็นวิบาก กรรมทางวาจานี้เธอควรทำ ราหุล เธอแม้เมื่อกำลังทำกรรมทางวาจา ก็พึงพิจารณา วาจานั้นว่า วจีกรรมที่เราจะทำนี้ เป็นไปเพื่อเบียดเบียนตนเองบ้าง เป็นไปเพื่อเบียดเบียนผู้อื่นบ้าง เป็นไปเพื่อเบียดเบียนทั้งสองฝ่ายบ้างเนี่ย วจีกรรมนี้เป็น อกุศล มีทุกข์เป็นกำไร มีทุกข์เป็นวิบาก ถ้าเธอพิจารณาอยู่พึงรู้อย่างนี้ว่าวจีกรรมที่เราจะทำนี้ เป็นไปเพื่อเบียดเบียนตนเองบ้าง เป็นไปเพื่อเบียดเบียนผู้อื่นบ้าง เป็นไปเพื่อเบียดเบียนทั้งสองฝ่ายบ้าง วจีกรรมที่เป็น อกุศล มีทุกข์เป็นกำไร มีทุกข์เป็นวิบาก เธอพึงละวจีกรรมนี้ แต่ถ้าเธอพิจารณาอยู่พึงรู้อย่างนี้ว่า วจีกรรมที่เราจะทำเนี้ย ไม่เป็นไปเพื่อเบียดเบียนตนเองบ้าง ไม่เป็นไปเพื่อเบียดเบียนผู้อื่นบ้าง ไม่เป็นไปเพื่อเบียดเบียนทั้งสองฝ่ายบ้างนี้ วจีกรรมเนี้ยเป็นกุศล มีสุขเป็นกำไรมีสุขเป็นวิบาก เธอพึง เพิ่มพูนวจีกรรมนี้ ราหุลแม้เธอทำกรรมทางวาจาแล้วเนี่ย ก็พึงพิจารณาวจีกรรม นั้นว่า วจีกรรมที่เราทำ แล้วนี้ เป็นไปเพื่อเบียดเบียนตนเองบ้าง เป็นไปเพื่อเบียดเบียนผู้อื่นบ้าง เป็นไปเพื่อเบียดเบียนทั้งสองฝ่ายบ้างเนี่ย วจีกรรมนี้เป็น อกุศลนะมีทุกข์เป็นกำไรมีทุกข์เป็นวิบาก แต่ถ้าเธอพิจารณาอยู่พึงรู้อย่างนี้ว่า วจีกรรมที่เราจะทำนี้เป็นไปเพื่อเบียดเบียนตนเองบ้าง เป็นไปเพื่อเบียดเบียนผู้อื่นบ้างแล้วเนี่ย เป็นไปเพื่อเบียดเบียนทั้งสองฝ่ายบ้างแล้ว วจีกรรมนี้เป็น อกุศล มีทุกข์เป็นกำไรมีทุกข์เป็นวิบาก วจีกรรมนี้เธอพึงแสดง เปิดเผย ทำให้ง่ายในศาสนา หรือในเพื่อนพรหมจารีผู้ครูทั้งหลายแล้วสำรวมต่อไป แต่ถ้าเธอพิจารณาอยู่พึงรู้อย่างนี้ว่า วจีกรรมที่เราจะทำนี้ ไม่เป็นไปเพื่อเบียดเบียนตนเองบ้าง ไม่เป็นไปเพื่อเบียดเบียนผู้อื่นบ้าง ไม่เป็นไปเพื่อเบียดเบียนทั้งสองฝ่ายบ้าง วจีกรรมนี้เป็นกุศล มีสุขเป็นกำไรมีสุขเป็นวิบาก เธอพึงมีปิติ และ ปราโมทย์ สำเนียกในกุศลธรรมทั้งหลาย ทั้งกลางวันและกลางคืน อยู่ด้วยวจีกรรมนี้ ราหุลสมณะหรือผามเราใดเนี่ยเราหนึ่งในอดีต ได้ชำระวจีกรรมแล้ว ในอนาคตการ จักชำระวจีกรรม ในปัจจุบันการกำลังชำระ วจีกรรมอยู่เนี่ย สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นทั้งหมด พิจารณาดีแล้วจึง ได้ชำระวจีกรรมอย่างนี้ ราหุลเพราะเหตุเช่นนี้นะเธอพึงสำเนียกในเรื่องนี้อย่างนี้ว่า เราเนี่ยพิจารณา ดีแล้วจัก ชำระวจีกรรม เธอพึงสำเนียกอย่างนี้เลย พระผู้มีพระภาคได้ ตรัสภาษิตนี้แล้วนะท่านพระราหุลมีใจยินดี ชื่นชมพระภาษิตของพระผู้มีพระภาคดังนี้นะครับ โมโขกัลยาธิยา สาธุ เปล่งวาจางามยังประโยชน์ให้สำเร็จ ที่มา ทุกขนิกายชาดก เอกนิบาต พระไตรปิฎกภาษาไทยฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยพ.ศ. 2539 เล่มที่ 15 หน้าที่ 117 ถึง 124 สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ปอ.ปยุตฺโต พจนานุกรมพุทธศาสน์ฉบับ ประมวลศัพท์ พ.ศ. 2560 หน้า 385 ในอวสานแห่งพระธรรมเทศนานี้ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง ด้วยอานุภาพแห่งพระรัตนตรัยคือพุทธรัตนะ ธรรมรัตนะ สังฆรัตนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมขันธ์ ด้วยอานุภาพแห่งพระไตรปิฎก ด้วยอานุภาพแห่งพระ สาวกของพระชินเจ้า ขอโรค ภัยอันตราย อุปัทวะ นิมิตร้าย สิ่งไม่เป็นมงคลทั้งหลาย ทั้งปวงเหล่านั้น จงชิบหายมาลายสูญไป ขอท่านจงเป็นผู้เจริญอายุ เจริญทรัพย์ เจริญสิริ เจริญยศ เจริญ พละ เจริญวรรณะ เจริญสุขทุกเมื่อ ด้วยเดชานุภาพ ขอความทุกข์ โศก โรคภัย เวรศัตรู อุปัทวันอันตรายทั้งหลาย จงพินาศไป ขอท่านจงเป็นผู้มีความสำเร็จแห่งชัย มีทรัพย์ มีลาภ มีความสวัสดี มีความโชคดี มีความสุข มีพละกำลัง มีสิริ อายุ วรรณะ โภคะ มีความเจริญ มียศตำแหน่ง อายุยืนได้100 ปี มีความสำเร็จในชีวิต ขอสิ่งเป็นมงคลทั้งปวง จงมีแก่ท่าน ขอเทพยดาทั้งปวง จงรักษาท่านด้วยอานุภาพแห่ง พระพุทธเจ้าทั้งปวง ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง ขอความสวัสดีจงมีแด่ท่านในกาลทุกเมื่อเทอญ ขอสิ่งเป็นมงคลจงมีแก่ท่าน ขอเทพยดาจงคุ้มครองรักษาท่านตลอดไปเถิด แสดงพระธรรมเทศนามาก็พอสมควรแก่เวลา ขอยุติลงเพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้